นี่นะคะทุกคนจะเป็น skin ในวันนี้เลยนะคะ ที่เรามาทำคลิปกันนะคะ เป็น กล่องสุ่มนะคะนี่เป็นแท้งสายแท้งก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตัวสาย support นะคะ เป็นใครเล่นตัวนี้นะคะ นี่สวยมากแล้วก็เป็น fighter นะคะแอดฟิตระดับ Limited Edition เลยนะคะทุกคนโอ้โหแล้วก็ carry นะคะ ตัวสลิมนี่นะคะ เป็นระดับ skin premium โอ้โห สุดยอดมากแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะรินดิสนะคะทุกคนนี่ Limited นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูวิธีรับ skin เป็น skin แบบฟรีๆกันนะคะทุกคนแล้วก็เป็นกิจกรรมแจกบัตรป้องกันดาวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนคือกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เข้ามาที่ตัวเกมนะคะสำหรับ เราไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันจะมีคนคิดถึงเราไหมนะคะ มาตรงจดหมายตรงระบบจะเป็นการชดเชยล่าแต้มนะคะ เป็น เหรียญจากกิจกรรมสแตมนะคะกดรับไปเลยนะคะ เราก็จะได้มา 3 เหรียญนะคะ กดมาตรงกิจกรรมนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็น ID ใหม่แล้วนะเนี่ยทุกคน นี่กิจกรรมล่าแต้ม คือเราอะตอนแรกเราจะเอาโค้ดมาแจกนะคะแต่ มันบอกว่าระยะเวลาของกิจกรรมอะหมดแล้ว แล้วคือเราก็เหมือนแบบไม่ค่อยได้เข้า RV ทุกวันอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยคือเนี่ยกด ถ้าเรากดเปิดสแตมยังกดเนี่ยกดเปิดสแตมก็ไม่ได้แล้วนะคะ จะเป็น skin ไวโอเลตตัวนี้เลยเนี่ยคือเราไม่ค่อยได้เข้า RV จริงๆนะคะทุกคนนี่ เป็น skin ตัวนี้เลยสีเขียวนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแลกกันดีกว่านะคะทุกคน นี่นะคะเป็นแลกส่วนประกอบ คือเราอ่ะก็งงมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นเหรียญอันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญ กิจกรรมที่2กับเหรียญกิจกรรมที่3คือเราก็งงว่า เหรียญเนี้ยคือเก็บยังไงนะคะ คือเขาไม่บอกอะไรเลยนะเนี่ยลองอ่านรายละเอียด แลกกิจกรรมจากรางวัลสแตมป์คือน่าจะเป็นเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้นะคะ ก็ หรือว่าใครมีเหรียญบ้างนะคะทุกคน <laughs> เราเข้าหลายดีละก็คือไม่มีเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เหรียญถึงก็สามารถเอามาแลกเป็น2 skin ไวโอเลต2ตัวได้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็นกิจกรรม บัตรป้องกันดาวฟรีนะคะ ทุกคนแจกวันนี้ถึงวันที่ 26 นะคะ แจกฟรี ยกเซิร์ฟเลยนะคะ บัตรป้องกันดาวคือแบบโอ้โหทุกคนสุดยอดมากนะคะ แล้วคือจะมีกิจกรรมสกินถาวร 100% นะคะ แต่ต้องเสียตังค์ นะคะ อ่ะ นี่อ่ะกดตรงร้านค้านี่นะคะ จะเป็นตา อัญเชิญ skin สุด rare นะคะ จะเป็นทั้งหมด จะมี นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 ตัวนะคะทุกคนคือแบบ rare จริงเหรอ แล้วว่า skin ของ X เนี่ยสวยนะเนี่ยทุกคน สวยสวยมากนะคะ แต่นี่คือเปิดเพื่อเลือกรับนะคะเน้นย้ำนะคะว่าเลือกรับ 1 skin นะคะจาก 6 ตัวนะคะทุกคนก็ถ้ารวมที่ไวโอเลตอีกก็เป็น skin ไวโอเลตอีก 2 นะคะ ก็เป็น 8 ตัวนะคะทุกคนนี่ ก็แต่อันเนี้ยคือเสียแค่ 49 บาทเองนะทุกคนเองไม่เองหรอกโอ้ยไม่มีได้ข้าว 1 มื้อนะคะทุกคน อ่ะ ชุดแพ็คสุดคุ้มนะคะ ใครสายเปย์ก็มาดูนะกันมา เปย์กันนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละ skin กันดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคน skin แรกเป็นโอ้ทุกคนเป็นระดับ limited เลยคือแบบ เฮ้ยสวยนะเนี่ยทุกคนเป็นระดับ limited เลยนะคะ สุดยอดมากโอ้ นี่ skin ที่ 1นะคะ ระดับ limited ด้วยนะทุกคน นี่คือแบบโอ้โหสวยมากนะคะ นี่ limited เหมือนกันเป็นนี่นะคะแอทริสวยมากทุกคนนี่ อันนี้ระดับพรีเมียมเลยนะคะทุกคนของสลิมนะคะคือแบบ สุดยอดสุดยอดจริงๆ ราคา 49 คูปองนะคะ ก็ไส้แห้งเหมือนกันนะคะทุกคน หรืออยากให้เราเปิดนะคะ <laughs> ถ้าคลิปนี้ยอดไลค์ถึง 100 ไลค์นะคะ เราจะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่า ลินดิสนะคะทุกคนสวยเวอร์สวยมาก สวยมากไหมนี่โอ้โหสุดยอด ใครใส่ carry เรดนะคะทุกคนนี่ จะเป็นแล้วก็จะมีเป็นชุดสีม่วงของนอนไวโอเลตนะคะนี่ลองกดตกแต่งนี่นะคะจะเป็นชุด อันนี้ประมาณนี้หรือเปล่าประมาณนี้แหละนะคะทุกคนที่ทางกิจกรรมเขาแจกมานะคะ